สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันนะคะทุกคนหลังจากที่ห่างหายกับ ROV ไปเป็นเดือนแล้วทุกคนเกือบจะปีแล้วนะ ก็เกือบจะปีก็ไม่ถึงนะจ๊ะทุกคนมามาเริ่มกันเลยทุกคนนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะเราหนึ่งหนึ่งกับน้องเด็กๆเกมเมอร์นะทุกคนมาดูกันว่าใครจะชนะนะจ๊ะไปเริ่มกันเลยทุกคนอุ้ยทุกคนเราจะไม่บอกนะว่าเราตัวอะไรจุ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 ทุกคนเราจะไม่บอกเขา
ไม่ถึง
ทุกคนว่าเราควรเอาตัวอะไรดี อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ อืม
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ตัวตัวไหนวะ
เฮ้ยมี skin ด้วยเหรอ
เอาวันนี้ดีกว่า
มี skin ป่ะมีค่ะ
อุ้ยทุกคนหรือแต่ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละทุกคน เรามี skin ด้วยนะ คือเขาแจกฟรีเขาบอกว่าทดลอง skin ได้อีกแปดชั่วโมง
เหมือนกันอืมเฮ้ยน่ะ
ตัวอะไรตัวอะไรฮะ
ชอบมองจังน่ะ
เออเราไม่เห็นค่ะทุกคนเราไม่เห็นเราไม่เห็น
เฮ้ย เร็วๆรีบทำเร็ว
ก็เลือกชวบชวบชวบทุกคนเหลือแค่สิบสามนาทีกดยืนยัน
อืมเออเอามาเริ่มให้แล้ว
นาชาเลีย
มาจิ้งเจ้า
ตัวอะไรเออบากังก้าทุกคน
โอ้ยน้องกากอ่ะ
มากังก้าเราก็มี skin นี้นะทุกคนเมียดระยะไกลเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่ามากังก้าอะไรนะว่องไวหรือไม่งั้นก็ระยะไกลนี่แหละทุกคน ของเรายังโหลดไม่เสร็จเลยทุกคน โอ้ยโอ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา อย่าหลบพุ่มนะ อย่าหลบพุ่มนะ
ทำไมจะหลบไม่ได้ อ้าวหลบพุ่มว่ะเห็นอยู่เด้อ
เออ ยำกระหม่อม ทุกคน
รีบหลบเลย รีบหนี
รีบหนีรีบหนีรีบหนี ไอไอไอ
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนใกล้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 ตุยละ
นายเฮ้ยบอกให้อ่อนให้
ละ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 สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ทุกคน คือถ้าเราใส่เออเราไม่รู้ว่าถ้าเราใส่ skill สองก็คือ stun ใช่ไหมเราไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเราไม่รู้ว่ามันจะเออ stun ให้เราหรือเปล่านะคีบะทุกคน เอาเอาห้าตัวจบไหมล่ะ หรือว่าตีป้อมแตก
ไม่ไม่ตีป้อมแตก
อุ้ยเราเลเวลสี่แล้วนะทุกคนชึบแต่ว่าเรายังไม่เลือกที่จะใส่ ulti เราจะไม่ใส่ ulti นะทุกคนชึบเราจะไม่เลือกที่จะใส่ ulti ชึบทุกคน เดี๋ยวหวังว่าจะกำจัดฉันไปได้ง่ายๆ แสดงว่าคุณเกิดแล้วใช่ไหมคะคุณทุกคนทุกคนทุกคน
หลบพุ่ม
เดี๋ยวขอหลบ เดี๋ยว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 ขอแป๊บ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 มาเด้มาเด้ อุ๊ปส์ หลบผู้มาหลบผู้มา หลบผู้มาหลบผู้มา อุ๊ยจะอันติไปเลยละกัน อุ๊ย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 ว้าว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 ทุกคนอ๋อมากังก้ามันติดพิษ มากังก้าคือมากังก้ามันติดพิษนะทุกคนถ้าเลือดเราเหลือน้อยมันก็จะแบบค่อยๆกัดกินเลือดกัดกินเลือดแล้วเข้าไปนะทุกคนนะ โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่ใช่สำหรับข้าเวลเท่าไหร่แล้วเวลห้าเท่ากันเอออะไรอ่ะเนี่ยก็เวลห้านั่นแหละ โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
คุณจะไปไหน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 
โอ้ย
มากังกาส
เก่งจังอ่ะ
ชืบ
อ่อนให้หน่อยเถอะ
ก็เราชินนะทุกคนถึงเราจะไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งอะทุกคนกากตรงไหนแกมากังก้าตึงจะตาย
ก็ตัวน้องมัน และก็คนเล่นมันกากไง
โอ้คนเล่นกากใช่ ใช่มันอยู่ที่คนเล่นนะจ๊ะ
อุ้ยถ้าป้อมหนูแตก น่ะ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 
ชืบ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  ชืบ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 
อืมบอกให้อ่อนว่าไม่อ่อน
เอาก็เราไม่อยากอ่อนนะ ก็เราไม่อยากอ่อนนะ โอกาสผิดพลวดงั้นเหรอ ไม่ใช่สำหรับข้า โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอไม่ใช่สำหรับข้าหรอก ชึบ
เอาเลือด
ว่าฉันเอาก่อนฉันเอาก่อน
ไอ้
อุ้ยทุกคนเลยยังไม่ได้ใช้อันติเลยเราใช้อันติไปรอบเดียว
อืม
โอ้วิ่งเข้าป้อมพี่ทำไม ป้อมตัวเองมีไม่เข้า
อ้าว
เออแข็งแกร่แล้วล้มลงเลย ชืบชืบชืบ เอาป้อมแตกเนาะหรือว่าห้าตัวจบถ้าห้าตัวจบคือตอนนี้พี่ชนะเลย
เดี๋ยวป้อมแตก
โอเค โอเคป้อมแตกป้อมแตกก็ป้อมแตก ชึบ อย่าคิดว่าจะกำจัดฉันไปได้ง่ายๆในป้อมเลยละกัน ไม่ไหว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  ติดพิษทุกคนติดพิษ เราติดพิษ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 จ้า วิทุกคนก็จะโดนแล้วว่ะ เมื่อกี้เกือบรอดนะ เฮ้ยเอาเลือดอะหายเฮ้ยเฮ้ย เอาเลือดอะเอาเลือดอะโกงว่ะโกงว่ะคุณคนโกง ล้อเล่นไม่ได้โกงหรอกจะโกงอะไรแค่เอาเลือด โอกาสผิดพลาดงั้นหรอไม่ใช่สำหรับข้ามั้ง เข้ามาถึงมากังก้า คิวคิวคิวมากังก้า เราคิวมากังก้าได้อย่างง่ายดาย โอกาสผิดพลาดงั้นหรอมันเป็นสำหรับข้า มากังก้า ถ้าถ้าเราเล่นมากังก้าเราก็จะบอกว่ามากังก้าไม่มีโอกาสผิดพลาดแต่ถ้าเขาเล่นเราก็จะบอกว่ามากังก้ามีโอกาสผิดพลาด Victory ทุกคน อุ้ยเล่นอีกตาไหมตาต่อไปเราเล่นทีมเดียวกันไหมเอาไหม เอาไหมหอม ตาต่อไปเราเล่นทีมเดียวกันตาต่อไปเราจะเล่นห้าห้า นะจ๊ะคลิปจะได้ยาวๆหน่อยนะทุกคน นี่หนึ่งครั้ง หกปี มาจ้ะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเกมที่แล้วฉันเล่น อ๋อ อ๋อนี่ไงได้แล้ว ระปั๊บ ระปั๊บ หกหกทุกคน คือเราจะบอกว่าเรามีตัวไหนบ้าง
อยากเล่นพิกซี่
นี่ทุกคนทุกอย่างคือคลิกซี่พี่ก็มี skin นะแต่ว่ามันแบบ
เออพิกซี่น้องรู้สึกว่ามันดูกับกับ
โอ้ได้แล้วได้แล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเลย
เฮ้ยทำไมสวยจัง
เตรียมพร้อมกันรวดเร็ว เตรียมพร้อมกันแล้วเอาอะไรดีพี่เอา
เอา
พี่เอามากังก้าจะได้ติดพิษ อู้ดูมากังก้าดิมันแบบ
ขาดป่า
ดูท่ายืนมันดูท่ายืนมันนะ
มันเอาป่าได้ไหม
ฮะ
ขาดเลนอะไรอ่ะ
ดูท่ายืนมันดิแบบยกขาข้างเดียวแล้วยงยิงยงยิงไม่ไม่
มน เดี๋ยวป่าเองก็ได้
เธอจะป่าเหรอเออก็ปัด
ก็ไม่อยากเล่นเบาแต่มันก็ต้องทำ
อืมก็ตรงนั้นก็มีคน
มนไปเรียนนั้นหน่อยได้ไหม
อุ๊ปส์
เออยิงสมดุล
ทีมสมดุล ทีมสมดุล เล่นอะไร Dragon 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 เออ Dragon มีตัวไหนไหม Dragon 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 Dark Slayer Half a Pill ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะ เมดสนับสนุนทีม เห่าเห่าเห่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มป่าอีกนะคะทุกคน
เอ้า
อะไร
ทำไมอ่ะทำไมฟัง
เธอเอาตัวอะไร เอ้า เธอไปไหน เอ้าทำไมเธอไม่เลือกป่า
ก็ป่าไง
เราก็ เราก็ไปเลนกลางก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปช่วยฆ่ามังกรเอาไหมถ้ามังกรเกิด
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค โอเค อุ้ยทุกคน มีแต่บอท
เหมือนได้เล่นกับบอทแต่
มีแต่บอททั้งนั้นเลย
เอ้าบอทเหรอสีฟ้าสามอ่ะ
สีฟ้าสามคือใคร ในสีฟ้าสาม
สีฟ้าสองคนอ่ะ ไอไออะไรแมงข้างบนอ่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยอน ยอนก็บอท นาตายาก็บอท ทีมตรงข้าม วีล่าก็บอท แต่ว่า โอ้อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน ยินดีต้อนรับสู่ ROV นะจ้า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  เล่นมังกร เราไปเล่นมังกรดีกว่า มีโต๊ะจงโต๊ะจีนด้วยเหรอ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ไปตี เออ ไปตีอะไร รอเลยละกัน
มันคิดอยู่ไหม
นี่มาแล้วทุกคนมาแย่งเราทำไมอะไม่ใช่ เหมือนบอทเลย น่าจะเป็นบอท เราว่านะ น่าจะเป็นบอทแหละ เราจะตีทุกอย่างนะคะ ที่เป็นสัตว์นะคะ ชึบ มากังก็ติดพิษ
เอ้ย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 มันมาฆ่าน้องอานนท์
เลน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 กลาง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลนกลาง เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปอยู่อยู่อยู่เลนกลางเลนกลางกำลัง flicker กลับไม่ทัน flicker กลับไม่ทัน ขอโทษด้วย โอ้ใครนะ ขอกำลังเสริม ได้เลย ขอกำลังเสริม อย่างนี้ ชึบเราขอตีปากก่อนเถอะทุกคน
ทำไมมาตี
อุ้ยเลนกลางกระจุมลุมตุ้มมาก
ไปรอตีไฟหน้า
เฮ้ยนาตยาอุ้ยไม่มีคนมาช่วยตีเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีคนมาช่วยตีเลยอ่ะ ใกล้ตายแล้ว เรื่องสามแล้วถ้ามีอันตินั่นนะ ทุกคนจะบอกสูตรคือเอิ่ม เราอะตีตีตีเขาก็ได้ให้ stack บนหัวเขาอะมันขึ้นเลขห้านะทุกคน เราจะใส่ skill หรือจะตีตีธรรมดาก็ได้ให้ stack บนหัวเขาอะมันขึ้นเลขห้านะถ้ามันขึ้นเลขห้าแล้วทุกคนก็ใส่ ulti เลยแล้วมันจะตีแรงมากทุกคนบอกเลย เราเลเวลสี่ก่อนเถอะ จะเลเวลสี่ละ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ โอ้โหตายขอกำลังเสริมหน่อยจ้า ต้องการกำลังเสริม ต้องการกำลังเสริม
ทำไมเขาต้องถ่าย
ต้องการกำลังเสริม ต้องการ
สองต่อห้าเหรอ
อะไร
เออสองต่อห้า ทีมเรากับทีมเขาอะ ทีมเขาห้า
อู้บอทบอทวีราเข้ามานะจ๊ะบอทวีราเข้ามาอุ้ยทำไมเลเวลสี่แล้วมันมันไม่ให้บวก ulti อะทุกคน เนี่ย แล้วก็แบบว่า นะคะ น้องตีเราอะทุกคนน้องตีเราอะ โอ้ยดูน้องพ่นพ่นพ่นลูกประคำใส่เราเดี๋ยวทุกคนดูดิ น้องพ่นลูกประคำใส่เราอะ น้องพ่นลูกประคำใส่เราอะ ใส่เราอะใส่เราอะใส่เรา ใส่เราใส่เราใส่เราใส่ใส่เรา อืมไม่ยอมตีเลยไม่ยอมตีกับเรา ช็อตเจ้า โอ้ยแพ้บอททุกคนแพ้บอทแพ้บอท ต้องการกำลังเสริม อืม กำลังเสริม ช่วยด้วยจ้า เดินไวกว่าปกติ ทุกคน คือ ไปเล่นกลางหมดเลยเหรอ I will I will คนคือโคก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 มาก โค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 อ่ะ ต้องการกำลังเสริม ต้องการกำลังเสริม พี่ว่าเราแพ้
อืม
ต้องการกำลังเสริม เราลองกดยอมแพ้ไหม
ไม่นะ
ไม่ ศักดิ์ศรีเราเราจะไม่ยอมนรกก็แค่ชื่อน้ำพริกโอ้ ชื่อเขาอย่างตึงอ่ะตึงแบบหนังยางอ่ะแบบเพรียเพรียเพรียเลย ตึงแบบเพรียเพรียเพรียเลยชื่ออะตึงตึงมาก ว้าวตึงเหมือนหนังยางคิกซี่สู้คิกซี่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คิกซี่สู้คิกซี่จ้าแล้วจะเอาไงอ่ะแล้วจะเอาไงแล้วจะเอาไงแล้วจะเอาไง stack ห้าแล้วอืมแล้วจะเอาไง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  อุ้ยมากังกะเราคาได้ น้องสู้จนเลือดหยดสุดท้าย เราจะรอ เราจะรอ เราจะไม่กลับ เราจะรอ แค่นี้ เพิ่มมาแค่นี้ อันติ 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 ตี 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 โขกไม่โดนอ่ะ มันไม่โดนอ่ะทุกคนนะ อุ้ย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 ขอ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 เลือดนะ เราขอเลือดนะ เราขอเลือด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
จะไปช่วยดีกว่า
มาเล่นกลางหน่อย มาเล่นกลางหน่อย มาเล่นกลางหน่อย
เอาเอา
โอ้ย มีแต่พักอย่าง
โอ้มีแต่คนตึงๆเนี่ย
เออ ตึงเหมือนหนังยางตึงแบบเพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยเลย ไปตีมังกรกันดีกว่าทุกคน ตีมังกรไปตีมังกร
มาช่วยดี
ตีมังกรอยู่
อ้าว มังกรตายแล้วมอน
มันเกิดใหม่แล้วอ่ะ
มันไม่เกิดน้องดูอยู่แผนที่อะ
เอ๊ะเอ๊ะมันเกิดแล้วดูดิ
แม่ค่ะอีกห้าสิบเก้าวิค่ะ
ใช่ค่ะ มันเกิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ มังกรค่ะ ไม่ใช่ Dark Slayer
ฮะ
มังกรไม่ใช่ Dark Slayer
เอ้าก็น้องนึกว่ามันเป็นมังกรทีมเขานึกว่าอย่างนั้น
มันมันใช้ได้ทั้งสองทีม แล้วแต่ว่าใครจะไปฆ่าก่อน อุ้ยทุกคน ช่วยด้วยจ้า
โอ้คนลุมโคตรเยอะแถวกลาง
มังกรมีคนฆ่าแล้วว่ะ เจียว เออ หมูสับ
หมูสับจ้า
หมูสับ หมูสับทุกคน หมูสับดังเพรียเพรียเพรีย ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะจ๊ะ ตึงเพรียเพรียเลย หนังยางตึงเพรียเพรียเลย
เอาตาย ที่ที่รักไม่อาจจะรู้
อ้าวอ้าวอ้าวยิงใส่อะไรน้อง ยิงใส่อะไรน้อง
โอ้
จึ๊บ
มากันกล้าไปฆ่าคลิปอ่ะ
แล้วทำไมคะ
เด็กที่รักไม่อาจมังกรเกิดแล้วมอน
ไปฆ่าเมงกุลนะคะ ชึบ หวังว่าจะไม่มีเอ่อศัตรูผู้ร้ายนะคะ
เดี๋ยวฆ่าตัวเอง
มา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 ช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยเร็ว
แล้วก็ฆ่ามันเองดิ เออ เรียบครับเรีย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 บหมดเลย
ฟิกเกอร์ เราเสียป้อม ศัตรูกำลังบุกป่าเรา เอาศัตรูมันมาบุกป่าเรา คุณว่าใครชนะคะ บอทไหมล่ะบอทไหมล่ะมันใช่บอทไหมล่ะ
เราครับ
อุ้ยเราไม่น่ามากลางๆเลยแต่
เราต้องพยายามทำป้อมเขาให้แตกเยอะๆไม่งั้นก็ฝ่าดงคมคีไปเลย
แต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้ ไม่กันป้อมมาคนใดคนนึงอ่ะ
ด้วยกันป้อม
ป้อมใหญ่
ป้อมไม่ใช่ เราเรามากันป้อมใหญ่มา
น้องจะไปฆ่าป้อมเขาเอ้ยน้องจะไปตีป้อมเขาครับ ครับฟู หาฟู
โอ้
ปิดที่รักไม่อาจให้เธอรู้ ที่จะต้องปิดบังซ่อนอยู่
ฟาปมฟาปมฟาปม รัวรัว รัวรัวเลยครับผม รัวรัวเลยครับผม โคโคมาก ฉันขอบัฟนะทุกคน ได้เลย อืม เราเฝ้าป้อมเอง
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ข้างเรา เจ็บที่รัก ข้างเราอะไรเงี้ย มันเนี่ยแม่นเนี่ยแม่นเนี่ยแม่นเนี่ยกดเล่นไปเลยกดเล่นไปเลยเล่นไปเลยกดเล่นไปเลยกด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 เล่นไปเลยกดกดอันติด้วยกดกดเล่นไปเลยกดกดเล่นไปเลยกดกดเล่นไปเลยกดอันติด้วยกดอันติด้วยกดกดเล่นไปเลยกดกดเล่นไปเลยมันมาถึงป้อมเราแล้วคีบคีบคีบนั่นหมายถึงคีบ โอ้โหมาก
อุ้ยป้อมศัตรูใกล้แตกแล้ว
ปั๊มสตูเดี๋ยวเราเฝ้าเอง รีบมานะมันใกล้จะมาถึงป้อมของเราแล้วมันใกล้จะมาถึงป้อมของเราแล้ว มันใกล้จะมาถึงป้อมของเราแล้ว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  เกือบตายดีนะตัวที่ฆ่าเราเมื่อกี้ไม่ใช่หมากาก้าไม่งั้นเราติดพิษตาย
ใกล้จะตายแล้วอุ้ยตายตายอู้ป้อมแตก yes จู
ถอยก่อน เร็วๆป้อมใครแตก
เหลือป้อมใหญ่ป้อมเขาป้อมเขา
ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเข้าไปเร็วๆป้อมเราเลือดน้อยกว่าครึ่งแล้ว ป้อมเราเหลือน้อยกว่าครึ่งนิดนึง เฝ้าป้อมไว้เฝ้าป้อมไว้ เร็ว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 เลยเร็วเร็ว
อีกหนึ่งวิโอเค โอเคเกิดแล้วเกิดแล้ว ป้อมป้อมไว้นะเพื่อนไปก่อนละ เป็นเจรักไม่อาจที่เจอ โอ้น้องไม่ค่ะแล้วคลิปอ่ะเอ้ย
โอ้ ซี่เฝ้าป้อมกับเรานะคิกซี่อ่ะคิกซี่ใช่คนไทยไหม
เลสโฟ
คิกซี่เออคิกซี่เฝ้ากับเรานะคิดไหม คิกซี่เล่นกับเรานะ คิกซี่เล่นกับเรานะ คิกซี่จะเล่นกับเราจ้ะ คิกซี่เล่นกับเรานะมาเฝ้าป้อมมาเฝ้าป้อมให้คนอื่นไปตีคนอื่นก็ไปตีเลยแต่เราจะเฝ้าป้อมนะ เปิดไหมจ๊ะ นี่เลือดป้อมเรามันเพิ่มอ่ะ รีบตีเร็วรีบตีเร็ว รีบตีเร็วเรากำลังดูน้องเทียนหอมอยู่นะจ๊ะ รีบตีรีบตีคลิปมันเกิดเรื่อยๆเลย รีบตีอุ้ยหอมถอยก่อนถอยไหมถอยก่อนถอยไหมถอยก่อน ทุกคน
อุ้ย
อุ้ยคือมันจะมา
บอกเพื่อนคนอื่นไปหน่อยน้องน้องน้อง
มันมา
รีบป้อมเรา
คนอื่นเขาก็มาเฝ้าป้อมกันหมดอ่ะเธอก็ไปสิ
แถวกลางอะแถวกลางเคลียร์ให้หมดแล้วเหลือแค่ป้อมใหญ่ ป้อมใหญ่เนี่ยเขาเพิ่มแล้วค่ะเรียบร้อย ผิดที่รักไม่อาจ
ทุกคนเราก็พยายามสุดๆแล้วเราพยายามสุดๆแล้ว ฮ่าโอ้ยยังไม่ได้ใส่อันติเลยเขาแตกห้าแล้วยังไม่ใส่อันติเลยแล้วมังกร มาจากไหนทำไมตอนเราไปฆ่ามันไม่
โอ้เพื่อนเลือดเขาจะเต็มแล้ว
อะไรอุ๊ยป้อมเราเลือดมันลดหวบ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 เลย
ลองมาเคลียร์ก่อน ค่อยไป
อ่า
โอ้ ยแพ้จนได้
defeat
อะ โอ้
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆอ่ะ จุ๊บๆอ่ะ